สำหรับคู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะด้วยฟอร์มห้านัดของทั้งคู่ที่ค่อนข้างที่จะสวยด้วยกันทั้งคู่เลยและนัดล่าสุดที่เพิ่งจะพบกันไปก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอีก กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ผมก็มีคู่ของทางฝั่ง ยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มาฝากกันก็เป็นรอบแรกๆนะครับผม ก็ไม่รอช้านะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลย มัคคาบี้ไฮฟาพบกับฮัมลุนสปาร์ตัน เตะกันในเวลาเที่ยงคืน และไปเริ่มกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของมัคคาบี้ไฮฟากันก่อนเลยนะครับผมโดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะสามแพ้สอง และไปต่อกันที่ฟอร์มห้านัดของฮัมลุนสปาร์ตันกันบ้าง โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่ง และสำหรับคู่นี้นะครับในนัดแรกก็เป็นทางฝั่งของมัคคาบี้ไฮฟาจากลีกอิสราเอลที่สามารถเก็บแต้มเอาชัยชนะไปก่อนได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสี่เลยทีเดียวทำให้นัดนี้นะครับทางฝั่งของมัคคาบี้และอาจจะต้องเก็บแรงเซฟผู้เล่นไว้แต่ทางฮัมลุนสปาร์ตันทีมจากมอนตาอาจจะต้องเร่งเกมเพื่อยิงให้ได้ขั้นต่ำถึงห้าประตูขึ้นไปถึงจะชนะซึ่งก็เป็นไปได้ยากนะครับผมและผลสกอร์คู่นี้ผมก็ขอให้ทางมัคคาบี้ที่จะสามารถตั้งรับและเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง และมาต่อกันที่คู่ที่สองของเรากันเลยนะครับผม เชอริฟติราสโพเจอกับฟาลูคอนสแตนตาเตะกันในเวลาเที่ยงคืน และไปกันที่ฟอร์มห้านัดของเชอริฟกันก่อนเลยนะครับผม ชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่ง และมาต่อกันที่ฟอร์มห้านัดของฟาลูคอนสแตนตากันบ้าง ชนะไปสองและแพ้ไปสาม ซึ่งนัดที่ผ่านมานะครับ ฟาลูคอนสแตนตาทีมจากชายฝั่งทะเลดำของโรมาเนียก็สามารถเก็บเอาชัยชนะไปได้ก่อนด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และซึ่งในนัดนี้นะครับผมก็ขอให้ทางเชอริฟทีมจากมอลโดวาที่จะสามารถกลับมาคืนฟอร์มพลิกเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ แล้วมาต่อกันที่คู่ที่สามของเรากันเลยนะครับผม ฟอราทาลินพบกับลาคอฟเชตโตโชวาเตะกันในเวลาเที่ยงคืน และมาฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟอราทาลินกันก่อนเลยนะครับผมโดยห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่ง และมาต่อกันที่ฟอร์มห้านัดของลาคอฟเชตโตโชวากันบ้าง ชนะไปสามแพ้ไปสอง และในส่วนของนัดแรกนะครับทั้งคู่เนี่ยที่ได้พบเจอกันก็เป็นทางฝั่งของลาคอฟเชตโตโชวาทีมจากลีกของโปแลนด์สามารถเก็บเอาชัยชนะไปได้ก่อนด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์และในส่วนของนัดนี้นะครับผมก็ขอให้ทางลาคอฟที่จะสามารถย้ำเอาชัยชนะมาได้อีกจากฟอร่าทารินจากเอสโตเนียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ และมาต่อกันที่คู่ที่สี่ของเรากันเลยนะครับผม เดอะนิวเซนเจอกับฮักเคนเตะกันในเวลาตีหนึ่ง และไปกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของนิวเซนกันก่อนเลยนะครับผม โดยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปสอง แพ้ไปสาม และมาต่อกันด้วยฟอร์มห้านัดหลังสุดของฮักเคนกันบ้าง ชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่ง ผลของรอบแรกที่ได้พบเจอกันไปก็เป็นทางฝั่งของฮักเคนนะครับที่จะสามารถเก็บเอาชัยชนะและเก็บแต้มไปได้ก่อนด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งและในนัดนี้นะครับผมผมก็ขอให้ทางฮักเคนจากลีกชั้นนำทางสวีเดนที่สามารถยันเสมอนิวเซนทีมจากเวลช์ได้ และผ่านเข้ารอบไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มาต่อกันที่คู่สุดท้ายของเรากันเลยนะครับผม ปาเต้โบริซอฟพบกับปาติซานีเตะกันในเวลาตีหนึ่ง และไปกันที่ฟอร์มห้านัดของบาเต้โบริซอฟกันก่อนเลยโดยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่ง แล้วมาต่อด้วยฟอร์มห้านัดของปาติซานีกันบ้าง ชนะไปสี่เสมอหนึ่ง สำหรับคู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะด้วยฟอร์มห้านัดของทั้งคู่ที่ค่อนข้างที่จะสวยด้วยกันทั้งคู่เลยและนัดล่าสุดที่เพิ่งจะพบกันไปก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอีก ซึ่งคู่นี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากมาก แต่ผมก็ขอให้ทางปาติซานีทีมจากแอลเบเนียที่จะสามารถเอาชนะบาเต้โบริซอฟทีมจากเบลารุสไปได้หนึ่งประตูต่อสอง
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาดหรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ